โอ้ยหนาว นี่ที่เห็นพูดอยู่เป็นควันๆนี่ประมาณลบสององศา อยากจะแบ่งความหนาวไปให้ที่กรุงเทพบ้างนะฮะ เอ่อหลังจากที่ผมไม่ได้ไลฟ์มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม วันนี้ก็เข้าสู่วันที่หนึ่ง ซึ่งเป็นวันปีใหม่พอดีนะครับผม ยังไงก็สุขสันต์วันปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ Happy New Year นะครับ อะไรที่เพื่อนๆเนี่ยปรารถนาหรือว่าอยากจะได้อะไรก็ตามก็ขอให้สมหวังตามที่ทุกคนปรารถนานะครับ เอ่อตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงแรมที่มิวนิกนะครับผมชื่อ Gentleman นะครับผม อากาศหนาวก็อยากจะถ่ายวิดีโอเพื่อที่จะ ทำให้หายคิดถึงการไลฟ์บรรยากาศการไลฟ์นิดหน่อย นะฮะเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มาตั้งสิบวัน อยากกลับไปไลฟ์มากๆนะครับผมเออก็คิดว่าจะได้กลับไปถึงไทยประมาณวันที่สอง ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้ไลฟ์เริ่มต้นไลฟ์เลยไหมวันที่สองหรือวันที่สามนะครับ แล้วก็ แน่นอนว่ามีของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับผมยังไงก็เต็มตัวรอรับชมได้เลยนะครับ ที่ bit.ly/zeldommylive หรือว่าที่ลิงก์ ด้านล่าง ดูได้เลยนะฮะ ตรง description นะครับผมมีลิงก์ไว้แล้ว ก็เดี๋ยวได้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ จะ ได้กลับไปไลฟ์แน่นอนช่วงวันที่สองหรือวันที่สามนะครับ ประมาณนั้นนะ ยังไงก็จริงๆวิดีโอนี้ก็อยากจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะ Happy New Year นะครับ ในปีใหม่นี้นะครับ กับทุกๆคนที่กำลังรับชมอยู่ แล้วก็อาจจะมารับชม ตอนหลังนะครับผมคิดถึงเพื่อนๆนะครับผมทุกคนเลยทั้ง คนในกิลด์ขับแซบแล้วก็คนที่มาชมไลฟ์อยู่ผมอยู่เป็นประจำแล้วก็คนที่ติดตามผมอยู่ใน YouTube ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวกลับไปยังไงผมขอ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยในปีใหม่นี้นะครับผมผมจะพยายามไม่ขี้เกียจพยายามไม่อู้ แล้วก็จะพยายามทำวิดีโอดีๆออกมาแบ่งปันโดยเฉพาะในเรื่องเกม Vindictus นะครับ จะพยายามทำวิดีโอออกมาแบ่งปันข้อมูลที่ผมทราบ แล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ ได้รู้ถึง ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนทำวิดีโออยู่เยอะ เหลือเกินนะครับ แต่ว่าบางข้อมูลก็อาจจะยังไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนในโรงแรมแล้วหนาว <laughs> ตอนนี้อากาศอยู่ประมาณลบสองยังไงก็ ขอฝากไว้ สองสามเรื่องเนาะก็คือ ใครที่เป็นเกมเมอร์ทั้งหลายก็อย่าลืมนะครับว่า เรายังมีความรับผิดชอบในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องการงาน ก็อย่าเล่นเกมให้มันหักโหมเกินไปนักนะครับ สนใจคนรอบข้างบ้างในปีใหม่นะฮะก็อย่าลืมดูแลคนรอบกายให้ดีนะครับผมก่อนที่เขาจะมาอยู่ให้เราดูแลนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะขอแต่ยังไงก็ตามก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็ อยากได้อะไรสมหวังอะไร อยากได้ rare drop อะไรขอให้มัน drop ปีใหม่ drop แม่งทั้งปีตีบวกติดบวกสิบห้ากันทุกคนนะครับผมยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็ขอฝาก channel YouTube ของผมด้วยในอนาคตที่จะถึงนี้นะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ